สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้สิพาท่านผู้ชมไปที่วัดพระนิรนามเนาะค่ะ ซึ่งอันเพิ่นอยู่วัดใดนั่นสิพาไปสอบถามไปหาพระนิรนามเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขมาเนาะค่ะ วันที่ 9ก็ได้เวลาเนาะล่ะเนาะค่ะ ได้เวลาพอดี สิพา FC ไปติดตามกับพระนิรนามเบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นสิให้แนวทางเป็นตัวใด แต่ว่าก็ได้ยินข่าวมาน้อยๆดอกค่ะ แต่ว่าสิฟังเพิ่นไปยืนยันไปกับตัวเพิ่นกับวัดเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็สิบ่ให้ถ่ายหน้าถ่ายตาดอกค่ะพี่ FC ก็ไปเบิ่งวัดเบิ่งอันนั้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปขอแนวทางไปขอบุญบารมีจากภูมิจากที่เพิ่นอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นสิสร้างอีกเนาะค่ะ อยู่วัดทางบ้านทางอุดรพุ้นล่ะค่ะ ก็ไปติดตามนำกันเนาะค่ะเนาะ ไปฟังนำเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เป็นตัวใดเป็นแนวทาง ก็คอยติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ กับแอดกำลังเดินทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปติดตามค่ะ ฝากช่องพาฝันพารวยนำเด้อค่ะเด้อ คอยติดตามพาฝันพารวยนำเด้อค่ะ กับอีกช่องหนึ่งเนาะค่ะ ก็ไปนำกันนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเป็นโชเฟอร์ เพิ่นเป็นผู้ขับรถเนาะค่ะเนาะ สิได้ไปติดตามกับพระอาจารย์นิรนามเนาะค่ะ เพิ่นสิได้ตัวใดก็คอยติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ส่วนฝันพารวยกับพาฝันพารวยเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ติดตามกับพระนิรนาม เพิ่นคงสิให้โชคให้ลาภล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปหม่องใหม่เพิ่นก็สิได้สร้างคือกันเนาะค่ะ ก็คอยติดตามชมเบิ่งเด้อค่ะเนาะ ค่ะ ไปติดตามได้เลยค่ะ ค่ะ ก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ มาฮอดวัดหลวงพระอาจารย์นิรนามแล้ว ก็เข้าไปชมในวัดนำกันเนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นสิให้ได้ไปน้อ ได้ตัวเลขไปน้อ พระอาจารย์ พระอาจารย์นิรนามเนาะค่ะ ก็มาฮอดวัดแล้ว คนก็หลายหลายอยู่ดอกค่ะ คนก็หลายอยู่ ก็ต่างคนต่างมา บ่รู้มาจากทั่วสารทิศเนาะค่ะ จากชมบุญบารมีของพระอาจารย์นิรนาม ซึ่งเพิ่นก็ขึ้นป้ายแล้วเนาะค่ะนี่ ก็มาชมนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นสิให้ตัวใด โอ้ เพิ่นให้ขึ้นป้ายเลยค่ะ แดงจึ่งขึ่งเลย เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ FC ก็ได้ เบิ่งเอา มีฮอดแผงลอตเตอรี่ เบิ่งแล้วก็หาซื้อเอาพร้อมค่ะ ก็ค่อยไปฟังไปเจรจากับพระอาจารย์เบิ่งเนาะค่ะ อยากเข้าไปกราบไหว้พระอาจารย์ เพราะว่าโชคลาภตัวเลขเพิ่นก็เขียนไว้ให้เนาะค่ะ เมืองเกิงเลย ให้ไปมาเบิ่งเอาเด้อค่ะ FC เข้ามา ติดตาม ก็ไปหาเสี่ยง โชคเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ไป เข้าไปกราบพระอาจารย์นำกันเนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นอยู่ทางใน ก็สิได้พาไปติดตาม พระอาจารย์ เพราะว่า คนก็หลายอยู่ค่ะ อยู่ทางใน อยู่ใน หม่องที่พระอาจารย์เพิ่นรับแขกเนาะค่ะ ก็ค่อยไปเข้าไปหาเพิ่น ก็ได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงเพิ่นเนาะค่ะ อยากไปกราบไปไหว้ บุญบารมีของพระอาจารย์นิรนาม เข้าไปนำกันเนาะค่ะ ไปค่ะ นำกันเนาะค่ะเนาะ ไปหาพระอาจารย์นำกัน พาไปกราบไป หาพระอาจารย์ ซึ่งญาติโยมก็หลายหลายค่ะ มื้อนี้ อันนี้ยังดีเนาะค่ะ เพราะว่า เขาเจ้าได้ตัวเลขแล้วเขาเจ้าก็ไปเลย อันนี้ พวก นี่ยังมาทีหลังเนาะค่ะ พวกแอดมาทีหลัง ก็บ่ค่อยมีคนหลายปานใดดอก เขาเจ้าออกไปหาซื้อตัวเลขนำ ก็เลย บ่หลายปานใดเนาะค่ะ ก็ไปฟังพระอาจารย์เพิ่นสนทนาธรรมเนาะค่ะเนาะ
มีตัวแม่มีเอาแม่มาร่วมสร้างคนละเล็กคนละหน่อยเนาะ
เอาถวายแล้วก็ชุดเดียวได้รับพรพร้อม
ก็ได้ค่ะเด้อทานเนี่ย ถวายพร้อมกันก็ได้ เอาใส่นำกันก็ได้ดอกเนาะยาย เอาใส่
มาแม่มา
ใส่เลย
ไปหาน้ำเตรียมน้ำไว้ขยาด
ใส่บาตรเนาะ ใส่บาตรก็ได้ยายปะ ใส่บาตรก็ได้ แล้วของปู่ก็ได้
เอาไปหาซื้อไว้เด้อแม่
เอาอธิษฐานเอา
ติดกระเป๋าไว้นำก็ดีเด้อ เอาไว้ในกระเป๋าเลยเส้นหนึ่ง เอาแม่เอา มาใส่น้อยอีแม่นี่ เอามาแม่มา
ใส่บาตรใส่บาตรก็ได้แล้วค่ะ
ครับใส่เลยแม่ใส่เลย โอ้ยครับ
สิว่า
มาจะมาบ่เนี่ย
<laughs> มาแต่ไกลค่ะมาแต่ทางหนองบัวลำภูไหมคะอาจารย์
บ่ อ๋อน้องบัว
ค่ะ
บ่ไกลแม่บ่ไกลมาได้อยู่มาได้อยู่
ค่ะ
แต่ยะลาก็มาเนาะแม่เนาะ
บ่ค่ะ
ยะลา ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายพุ่นก็มา
อ๋อค่ะ
แม่เอา โอ้ยพอเราก็ดีอกดีใจเนาะ
ให้ ให้ได้ สร้างได้แปลงนำเด้ออาจารย์เด้อ
ไอ้สายบุญก็ร่วมนำร่วมสร้างเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอา
ก็มาย้อนสายบุญสายอยากสร้างนี่ล่ะพระอาจารย์
บุญเห็นบุญ งวดเมื่อกี้นี่เจ็บหนักเนาะ
<laughs>
งวดไอ้ตัวมันถือคือบ่เอา
ก็บ่เจ็บปานใดดอกค่ะมันซื้อบ่ได้ <laughs>
เอา ไปบ่แม่ อย่าพาไปผูกเด้อซื้อก่อนเด้อไปผูกเด้อแม่เด้อ เอา ให้ผูกข้างขวาเด้อเอ้ยข้างซ้ายเด้อแม่ผู้หญิงน่ะ ผู้หญิงผูกข้างซ้าย
ซื้อ
ผูกสองคอ
ผูกเอาบุญโอ้ผูกเอาอันผูกเอาโชคคือกันล่ะค่ะพระอาจารย์ขอนำหน่อยค่ะ
เอ้ยผูกสามคอครับห้าคอ เอาแม่เอา ผูกสามคอกับห้าคอเด้อแม่เด้อ
ขอ
เอาแม่เอา
สองขอกับห้าขอติ
หมายความว่าเวลา
ซื้อแล้วไปผูกเด้อแม่เด้อ
ซื้อแล้วจั่งผูกกันบ่ค่ะ
เราผู
แม่นเอาไว้ในกระเป๋าเงินก็ได้
กฝ้ายนะครับผูกเป็น3 เปาะหรือ 5เปาะ
กระเป๋าเฮา เอาไว้
หมายว่า
อ๋อ
1 2 3 4 5เทื่อมัด5เทื่อนะ
อ๋อค่ะ
มัด3 เทื่อหรือมัด5 เทื่อ
ค่อยๆผูกจั่งซี้บ่อ๋อ
สองกับสี่จะมัดเด้อแม่มันบ่ดี
สองกับสี่บ่มัก
มัด3 5
เจริญเจริญเด้อแม่เอ้ย ดีโอ้ดีใจเอาอยู่ไกลปานใดก็นำหากันเนาะแม่
โอ๊ย ก็สิแม่นมีบุญบารมีอีหลีล่ะพระอาจารย์จั่งได้มาพ้อ
แม่นแม่แม่น
อยู่บ้านไหนนะครับ
นำหาจนพ่อเนาะแม่
อันหนองบัวลำภู
โอ้อยู่ไกลตัวนี้
ค่ะนำมา
โอ้ยคือได้มา
อันนี้ก็นำทางนำถามมา
บ่ยากปานใดบ่ ครับเขา
ยินแต่เสียงที่แม่
ค่ะ
เอาถวายชุดเดียวแล้วค่อยรับพรพร้อมกันครับเชิญครับเชิญครับ
เอาบ้านนี้บ่หลงหรอกแม่นำส่งฮอดหม้อง เด้อให้นึกถึงหน้าลูกไว้เด้อยามกลับบ้านก็ได้
โอ้ก็สิได้อั่น <laughs> เบิ่งหน้าอาจารย์พระอาจารย์คักๆก็ได้จั่งเห็น
แต่ก่อนได้ยินแต่เสียงเนาะ
ก็สิจำได้บ่แม่ก็สิจำได้
ค่ะได้ยินแต่เสียงก็สิได้เบิ่งหน้าพระอาจารย์คักๆแล้วจั่งสิจำหน้าได้บัดทีนี้สาธุ
นำหาซั่วสิพ้อ
ค่ะ
รถบ่ติดก็เฮ็ดให้ติดได้เดะแม่ ลองเบิ่งเด้อลองเบิ่ง
สาธุ อย่าไว้คักเด้อค่ะพระอาจารย์
แต่นั่นเราอยู่เมืองนอกกันยังไปหาเพิ่นได้เนาะ
อ๋อจ้ะ
เอาแม่เอา ดีครับแล้วบ่บานแม่
บ่จ้าเบิ่งหน้าอาจารย์
มาเบิ่งหน้าพระอาจารย์ก่อนว่า
เบิ่งหน้าพระอาจารย์ก่อน
ว่า อยู่พุ่นเบิ่งอยู่ไกลๆเนาะพ่อเนาะ บัดนี้มาเบิ่งใกล้ๆเนาะ
น้ำ
ได้ยินแต่เสียง
ส่งน้ำมาหยาดน้ำนะครับ
ลูกสาวอยู่เกาหลีพุ่นบอกให้นำหาพ่อเด้อแม่ว่าซั่น
มาขยาย เอาส่งน้ำออกไปถ้าหยาดน้ำน้ำ
น้ำหาที่
จ้า
รับพรเด้อ
จ้าเดี๋ยวเด้อค่ะแม่
ส่งหลังไปส่งหลังไป
สาวอยู่เกาหลีบอกเลยให้
อ๋อค่ะ
แม่เอาน้ำผู้ละขวดเด้อแม่เด้อ
นำหาแม่นำหา
น้ำแม่น้ำเอา
เปิดไว้ประหยัดข้างนอกก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ครับเขาประหยัดลงต้นไม้เงาไม้เลย
จ้า ค่ะ
หยาดลงดินเลยครับหยาดลงดินเลย
ได้กินข้าวกินน้ำไป หากินเด้อแม่ไปหากินในครัวในหยังเลยเด้อ กับข้าวกับน้ำมาหลายอยู่ดอก
ให้เพิ่นสวดให้เพิ่นประหยัดข้างนอกก็ได้
มาเมื่อยๆก็หากินข้าวกินน้ำตัวแม่
เอายกอันนี้ไป
ประหยัดข้างนอกก็ได้
จ้ะ
เอาเด้อโยมพ่อโยมแม่
เอาเปิด
หาพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา อภิวาทนาสีริสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธ
เจริญรุ่งเรืองเด้อโยมพ่อโยมแม่
ุ
คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาเด้อแม่เด้อเงินคำไหลมาเทมาเท
จ้า
อ้าวรับพรบัดนี้ครับ
มาแล้วไหลมาแล้วก็ปิดไว้ในเด้อกระเป๋าก็ได้
พรรับพร
บ่ปิดมันไหลคืนนี่แม่
จ้า
เอาไว้ในกระเป๋านำเด้อแม่ไผ่ไว้ในกระเป๋านำ
จ้า
ไว้มันแก่น
สาธุ
เอา
บุญบารมีได้มาพ้อแล้วเนาะได้มาไกลได้มาพ้อพระอาจารย์ก็
มาไก่เนาะแม่เนาะ
ดีใจเนาะ
อุ่นใจอุ่นใจเวลาอุ่นใจเวลาเฮา
กลับไป อธิษฐานนี่ ไปเข้าฝันหมดแล้วแม่
จ้าสาธุไปเข้าฝันเด้อพระอาจารย์
อุ่นใจอุ่นใจได้มาฮอดก็ได้
อันนี้ลูกก็บ่รู้ดอกแต่โยมพ่อโยมแม่มาบอกให้ฟัง
เอา
อธิษฐานเอา
ถ่ายได้อยู่ถ่ายอยู่รูป ฮะ จากต้นไม้นี่ล่ะ ฮะ สิไปหยาดน้ำ อันไหน
ครับตัวจินดา
ถามพากันถามหน่อยดิ
บอกได้เลยตัวเอง
บอกให้ ตัว อิหยังบุพ่อคนโซกันนะเรามาถามมาใหม่ ไปประหยัดนะคะ ไอ้คือบ่ถ่ายเอา นี่เพิ่นบอกถ่ายเอาเลยเพิ่นบอกไอ้พระอาจารย์ หยาดน้ำก่อนเด้อ